เอาละครับแบบนี้นะครับเราจะรับสายสดกันแล้วก็ตอบคำถามที่ Facebook ครับอ่ะสายแรกมาแล้วครับคุณสมคิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เดือนสามีสมคิดบุญโกรธวันนี้อาจารย์สวยมากค่ะ
โอ้
ขอบคุณ
และต้อย
อืม
ค่ะ
อลังการมากสวัสดีค่ะวันคุณตะโกน
สวัสดีครับ
ค่ะสามีมีโชคจะได้ให้สามีซื้อในวันเกิดปีเกิดที่เกิดที่ห้าพฤษภาเนี่ยค่ะอาจารย์
ผมปวด อ่า
แล้วก็ปีที่แล้วอาจารย์บอกสามีมีโชควัน
ครับ
เดือนพฤษภา
ครับ
สามีรหัสชีวิตห้าทับสี่ค่ะและเลขมงคลด้วยค่ะ
ห้าทับสี่ อ่า
รหัสอะไรนะคะ เอาใหม่
ห้าทับสี่ค่ะแล้วอาจารย์บอกจะมีโชคเดือนพฤษภาแล้วจะได้เลขมงคลอะไรบ้างอาจารย์บอกด้วยนะคะ
ห้าทับสี่ อืม เลขมงคลเดือนนี้เดือนเกิดของสามีเนาะ
อ๋อโอเค อ่าฮะอืม
ครับผม
นะฮะ
พี่สมคิดชัดเจนมากฮะ
อืม
มาเรื่องเดียวเลยฮะอืม
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับผม
เอ่อ ต่อไปนี่คือวันที่สิบหกใช่ไหม
ใช่ครับรอบนี้สิบหกครับน่าจะสิบหกเนาะ
โอ้
อืม
คุณสมคิดก็น่าจะมีโชคมีลาภนะ
ครับผม
ที่จะถึงนี้เลยนะ
ค่ะ
อืม
คะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เลขมงคลก็จะเป็น สองสี่ห้า
อืม
นะคะ
สองสี่ห้า
สองสี่ห้าครับผม
จ้ะ นะคะ งวดนี้แหละคุณสมคิดดูท่าทางจะมีโชคมีลาภอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอืม
อ่า
สุดๆเลยคะ
ครับ
จ้ะ
แล้วเล็งสร้อยอาจารย์ไว้อยากได้ลาพิษลาสิริ
ผม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขอให้ก็ถูกจะได้
ได้ค่ะ
ที่
ให้เขาของขวัญให้ป้าพัชราที่ที่ป้าพุทธภาวันเกิดของ
อื
ครับผม
ป้าค่ะ
ม
อืม
ค่ะ
สร้อยที่คออาจารย์เหรอครับ
อธิษฐานว่าเนี่ยขอให้ได้ ให้สามีถูก
อ่าโอเค
เออโอเคครับผม
โอเค ก็ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมมาซื้อเนาะ
ครับผม
อาจารย์วันนี้สวยมาก
อ่
จ้า
ขอบคุณ
า
บมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์แต่งมากและคุณจิตรคนก็แต่งมากเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สงสัย
ขอบพระคุณครับ
จะมีโชคใหญ่
โอ้สาธุฮะ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่พระคุณมากค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
จ้าบมากโอ้โหรุ่นนี้
อืม
<laughs> จ้าบมาเหลือหนึ่งเส้นอาจารย์ชุดนี้นะฮะอาจารย์อ่ะชุดนี้หน่อยสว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 ย
อืม อ่าสีฟ้าสีฟ้านะคะ
เอาชุดนี้ก่อนช่วงรอสาย
สีฟ้ากับสีขาวนะ อันนี้ก็คือ
อ่าครับพี่สวยมาก
moonstone กับ เอ่อ aquamarine นะคะ
อ๋อครับผม
คือ moonstone เป็นหินแห่งเสน่ห์เนาะ
อุ้ย
aquamarine เนี่ยเป็นหินที่เกี่ยวเรื่องกับอารมณ์จิตใจ
ออกกล้องสวย
จะทำให้อารมณ์จิตใจเรามีความสุขขึ้นนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยพอมีความสุขมีเสน่ห์คือมันออกมาจากภายในมันจะรู้ตัวเองอะไรเหล่านี้นะคะ
ครับ ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือทั้งสองเส้นนี้ใส่แล้วเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกสวยขึ้น
อือฮึ ครับ
คือตอนอาจารย์ไปเรียนเรื่องหินบำบัดเกี่ยวกับความงามเนี่ยค่ะเขาให้เอาหินทั้งสองอย่างเนี้ย
อ่าฮะ
แช่น้ำแล้วเอามาประคบหน้า
ครับ
เอามาประถูผิวอะไรเหล่านี้นะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราใส่ติดตัวมันก็จะยิ่งทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เลือดฝาดดีใบหน้าเราสวยอะไรเงี้ยนะคะ
โอ้
ได้ด้วยนะอืม
อลังการครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะอีกสักหนึ่งเส้นอ่ะเดี๋ยวรับสายก่อนแล้วกันเนาะคุณจำเนียนสวัสดีครับ
ค่ะ คุณจำเนียน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โทรศัพท์กลับมาใช้ได้แล้วอืม
สวัสดีค่ะแม่จำเนียน <laughs>
<laughs> เชิญเชิญเลยครับวันนี้ปรึกษา
ค่ะ อยากจะ อยากจะตอบเอออยากจะถาม ว่าจะได้เงิน ก้อนไหมคะ
เงินก้อน
วันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ย
เงินก้อนนี้จากไหนเอ่ย
เงินก้อน
เพราะว่า เจ้าของรีสอร์ทเขาจะขายรีสอร์ทแต่เขาบอกถ้าเขาขายได้เขาจะให้แต่ก็ไม่
อ๋อ
ไม่
อ๋อค่ะ
เปอร์เซ็นต์
แน่ใจว่าเขาจะให้หรือเปล่า
โอเค
โอเค
คุณจำเนียนวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
เกิดวันที่หนึ่งตุลาวันศุกร์ปีมะเสงค่ะ
พศค่ะ
สองห้าศูนย์แปดค่ะ
หนึ่งเก้าหกห้าค่ะ
สองห้าศูนย์แปด อืมครับผม ลองดูสิว่าพอขายได้แล้วเขาจะให้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนาะ
ให้นะ
ให้นะอ้าว
ได้นะ ได้ค่ะ คืออย่างนี้ก่อน แต่ว่าสมมุติว่า สมมุติว่าเขาจะให้แสนหนึ่ง
อ่ะ
มันอาจจะไม่ได้เท่านั้น
อ๋อ
เขาจะให้เท่าไหร่ก็ตามลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ไม่ได้เต็มที่เท่าที่หวังแต่ได้แน่ๆนะคะ
แต่ให้แต่ให้ ครับผม
ค่ะ
ไปติดต่อคนซื้อมาให้เขาเหรอครับหรือว่าไงครับ
ค่ะ
ไปติดต่อคนซื้อมาให้เขาเหรอครับหรือว่าไงครับ
เขาเขาขายรีสอร์ทแต่เขาเขา จะให้ให้เช่า
เราเป็นเราเป็นคนดูแลเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะเป็นคนดูแล
อ๋อ
อืมนะคะ
โอเค ไม่น่าบิดเนาะอย่างนี้เนาะอ่าครับผม
จ้ะ ได้อยู่แล้วค่ะนะคะ
โชคดีครับถ้าเอาอะไรไปเสริมให้เจ้าของเข้าใจปั้มขายได้ห้าสิบล้านให้แกทั้งสิบล้านอาจารย์ต้องเส้นไหนฮะชุดไหนให้เป็นสร้อยคอ
อืม จริงจริงๆอ่ะก็อยากจะให้เป็นพวกตระกูลเอ่อซิทรินตระกูลอาเกตหรืออะไรแบบนี้นะคะอืมนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ กลุ่มนี้ นะครับจะถูกโฉลกนะ
ถึงจะได้นะคะ จะใส่ข้อมือหรือใส่สร้อยคอก็ได้ค่ะนะคะ
อ่ะ ครับผมสบายใจได้นะครับพี่จำเนียนนะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ครับผม
จ้า
ค่ะ
ครับอ่า
โชคดีค่ะ
อ่ะมาอีกสักหนึ่งเส้นไม่พูดไปได้นี่ทรงนี้จะแปลกอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างนี้นะ
อ่านะคะอ่าตรงตรงนี้ก็อยู่ด้านข้างไงอยู่ด้านข้างนะคะ
อ่า อ่าด้านข้างนะ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ยนี่สวย
aquamarine สลับกับ yellow jasper นะคะอ่า
โอ้ yellow jasper
ใช่นะคะเอ่อ aquamarine เนี่ยเสริมเรื่องอารมณ์จิตใจ
ครับ
ให้เราเนี่ยมีความสุขให้เรารู้สึกอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ยิ่งถ้าคนทำอะไรที่เกี่ยวกับใช้เสียง
อ่าฮะ ครับ
พูดอะไรเราเนี่ยนะคะใช้เสียงร้องเพลงเนี่ยเสียงเราจะดีอยู่ตลอดเวลาผิวพรรณดี
อืม
แล้วก็แอบมี
อ๋อครับผม
moonstone ให้ด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามผิวพรรณเนี่ยนะคะ
ครับผม อืม
ส่วน yellow jasper เนี่ยนะคะจะช่วยกระตุ้นเรื่องเงิน
อ๋อโอเค
กระตุ้นเรื่องการทำมาหาเงิน
ครับผม
ช่องทางในการทำมาหาเงิน ให้เราเนี่ยเออไปทางนั้นสิไปทางนี้สินะคะ
ครับ อือหือ
เรามีหลากหลายช่องทางเปิดโอกาสให้กับการทำมาหาเงินของเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะอืมนะคะ
ครับ อืม ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมเนาะมี moonstone ด้วยเนาะ
เมื่ออารมณ์ดีจิตใจดี
ครับผม
มีทางช่องทางทำมาหาเงินเราหรือจะไม่ทำใช่ไหม่
อ่ะ ใช
เราก็จะได้ทำมากยิ่งขึ้นนั่นเองใส่ไปไหนมาไหนจะมีคนเปิดโอกาสทางด้านการเงินการงานใหม่ๆให้กับเราได้ค่ะนะคะอืมนะคะ
ครับ อืม อ่าชัดเจนนะครับผมกลุ่มนี้นะ
ที่สำคัญสวยเนาะออกแบบแบบนี้นะคะอืม
ครับสวยสวยสวย ทรงนี้สวยเพราะว่าไอ้นี่จะอยู่ตรงตรงข้างๆคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะ
จะเก๋ๆนะครับผมนะครับน่าจะครบแล้วนะฮะคุณผู้ชมเนาะอ่านะครับ
ค่ะ ใช่นะคะแต่จริงๆมีมากกว่านี้นะคะถ้าอยากจะชมเนี่ยก็คือโทรไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนั่นแหละนะคะบอกทีมงานเราด้วยว่าโทรมาจากรายการมั่งมีศรีสุขนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
add ไลน์ไว้ก็ได้บอกส่งรูปให้ดูหน่อย
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
มีรูปใหม่ๆ ใช่ค่ะอันนี้ทำเอ่อเมมไว้แล้วเป็นไลน์ได้เลยนะคะเป็น
อ่า
ไอดีไลน์ด้วยนะคะ
ครับผม จะได้ทักได้เลยนะครับสนใจแบบไหนนะคุณผู้ชมเนาะ
ค่ะนะคะ
ซึ่งแต่ละแบบแต่ละทรงจะมีแบบเดียวเนาะบางบางที
ใช่
บางทีทำมันก็จะได้แบบเป็นทรงของมันนะอาจารย์เนาะ
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าคุณบอกว่ามาจากรายการมั่งมีศรีสุขนะคะบอกวันเดือนปีเกิดดูดวงกันก่อนเบื้องต้นเช็คดวงก่อนแล้วจะได้รู้ว่าควรใส่แบบไหนนะคะอืม
แล้วแต่ ครับ อ่า ครับผม อ่าชัดเจนนะครับผมนะน่าจะครบแล้วคุณผู้ชมเนาะชอบแบบไหนก็ใส่รายละเอียดแล้วแจ้งมาได้เลยแล้วก็ข้างหน้าก็สวยเป็นสร้อยสร้อยข้อมือก็สวย
ค่ะ สร้อยข้อมือนะคะ
วันนี้สวยมากคุณผู้ชมเนาะ
อืมนะคะ
นี่ทรงนี้ก็แปลกครับคุณผู้ชมนะขอประทานโทษนะฮะนี่นี่ขอหยิบนิดนึงฮะขอล้วงฮะโอ้หน้าของเยอะคุณผู้ชมเนาะ
อ่า
นี่อันนี้ก็สวยโอ้ยสวยครับ
โอ้โหอันนี้ชุดใหญ่มากค่ะอันนี้เป็น Super Seven นะคะ
ครับ โอ้ยสวยฮะโอ้ยคุณผู้ชมฮะ
เป็นแม่ซูเปอร์แล้วเนี่ยนะคะเม็ดใหญ่มากนะคะ
สวยมากโอ้
นะคะ Super Seven เป็นหินเจ็ดพลังปาฏิหาริย์ค่ะนะคะมีคุณสมบัติครบเลยการเงินการงาน
ครับ อ่าฮะ
สุขภาพนะคะทุกอย่างที่ดีๆอะค่ะเพราะว่าเป็นหินชนิดเดียวที่มีแร่ธาตุเจ็ดชนิดอยู่ในก้อนเดียวกัน
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทั้งปัดเป่าสิ่งไม่ดีเรียกเงินเรียกทองปกป้องคุ้มครองนะคะเสริมเรื่องการเงินการค้าธุรกิจทั้งหลายเสริมให้เจ้านายรักเมตตาเสริมให้เราแสดงศักยภาพของเราออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น
อื ม ครับ ครับ อ่า
นะคะ
ชัดเจนนะครับแล้วช่วงนี้นะฮะต้องนิดนึงฮะอาจารย์จะเดินทางไปไหนนะครับอาจารย์นะโอ้ยไปดูหินหรือว่าอะไรอาจารย์เนาะ
อ๋อนะคะ เอ่อหนึ่งถึงหกเดือนหน้าค่ะอาจารย์ไปทำพิธีเอาหินไปทำพิธี
อ่าครับผม ครับครับ
เอ่อที่ทิเบตนะคะและทิเบตก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีหินชื่อ
โอ้ คุณผู้ชมฮะทิเบตอืมสุดยอด อ่า
Milky Quartz กับ Himalayan Quartz
อืมอืมครับผม
หินแห่งเทือกเขาฮิมาลัยอะค่ะ
โหน่าสนใจคุณผู้ชม
นะคะ ก็
ครับ
จะเอาเข้ามาเหมือนกันนะคะอืม
อ่าครับผมเนาะ นะครับอาจารย์ก็เดินสายช่วงนี้ฮะต่างประเทศบ่อยเลยนะ
ใช่ ส่วนพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจารย์มีสอนในคุก
โอ้โอ้ที่ไหนอาจารย์ฮะ
นะคะ เอ่อทัณฑสถานหญิงธนบุรี
ที่ ธนบุรีฮะ
นะคะ สอนจนถึงตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบหกเลยทีเดียว
เดินเข้าไปรู้สึกไงอาจารย์ตอนสอนต้องบอกว่าพูดกับลูกศิษย์ดีๆไหมลูกศิษย์คะตั้งใจอาจารย์ฟังหรือ
คือ ไม่ไม่ไม่ เราสอนทุกปีอาจารย์สอนทุกปีอยู่แล้วทำมาสิบกว่าปีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเราเจตนาจะคืนคนดีสู่สังคมไงนะคะเพราะฉะนั้นหลัก
ครับอ๋อ คุ้นเคยอยู่แล้วใช่ไหม ครับผม อ๋อ เขาใช้เรื่องหินเนี่ยอาจารย์ช่วยหรือว่ายังไงอาจารย์
หลักสูตรที่อาจารย์สอนอาจารย์สอนจิตวิทยาการให้คำปรึกษาด้วยไพ่
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
นะคะเป็นการใช้จิตวิทยาและการให้คำปรึกษาแนะนำเขาว่าเออชีวิตมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืมอืม
มันจะ เอ่อออกไปแล้วจะทำอาชีพอะไรหรือระหว่างที่อยู่คุณควรจะ
อ๋อครับผม
เอ่อปรับจิตปรับใจตัวเองแบบไหนให้รู้อะไรเหล่านี้เนาะนะคะอืมนะคะ
อืม ครับผมเนาะทีนี้รอบหนึ่งคนเข้าเยอะไหมอาจารย์ฟังเยอะไหมอาจารย์
เออเขาจัดประมาณสักสี่สิบคนนะคะอ่าพอดีห้อง
อ๋อเป็นรอบรอบรอบให้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะนะคะอาจารย์สอนทุกปี
ครับผม
เอ่อพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบหกเนี่ยสอนทัณฑสถานหญิงธนบุรีนะคะ
ครับ ครับ
เดือนหน้าก็คือกลับจากทิเบตปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ไปสอนเลยที่เอ่อเรือนจำหญิงปทุมธานีอืมนะคะ
ครับ อ๋อปทุมธานี นะครับก็พยายามว่าคือกลุ่มคนที่กำลังจะออกมาละ
ใช่ค่ะนะคะ
กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วคุณผู้ชมเนาะ
อ่า อ่า
ก็แสดงว่าหน่วยราชการก็เนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องจิตวิทยาต่างๆนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องสอนต้องให้เขา
ต้องสอนใช่ค่ะแต่เราจะไปสอนสมาธิเลยเนี่ยบางคนเข้าไม่ถึงใช่ไหมเราก็สอนจิตวิทยาการให้คำปรึกษาด้วยไพ่ก็ใช้ไพ่ยิปซีเข้าไปช่วยอะไรเหล่านี้
ครับ อ๋อ โอเคโอเคโอเค ก็ถือ ครับ อืมครับผมก็เป็นความรู้คุณผู้ชมเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็งานค่อนข้างเยอะก็จะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะเลย
นะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นงานเอ่อคืนกลับสู่สังคมเนาะ
ครับ อืมอืม
ก็เราทำความดีคืนสู่สังคมก็ได้ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วอืมนะคะ
อ่าชัดเจนฮะการกุศลบอกได้เลยฮะอาจารย์หญิงพร้อมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รับเงินด้วย
ใช่แล้วนะคะ
<laughs> จริงว่าอาจารย์ไม่ใช่โทรมาเต็มเลย
สอง สองสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์ไปดูดวงที่เอ่อพารากอนนะ
ครับ พารากร
อันนั้นก็คือเอ่อหาทุนมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียเพื่อเด็กพิการ
พารากร อืม ครับผมมา
นะคะ
นี่ฮะอีกสักเซตหนึ่งฮะอันนี้สวยต้องหยิบอ่ะโอ้สวยมาก
อ่านะคะ อันนี้เนี่ยชื่อ เอ่อน่าจะชื่อเบญจหน้าหน้าทองเดี๋ยวก่อนนะคะก็คือ
อ่าครับผม
อันเนี้ยจะเป็นหินที่ออกใหม่ของเราเลยนะคะที่เป็นหิน
อ๋อครับผม
หินหายากๆทั้งนั้นเลยนะคะเอามาร้อยรวมกันเดี๋ยวครั้งหน้าเอาหินใหม่ที่ที่หายากๆเนี่ยนะคะที่แปลกๆเอามาแนะนำดีกว่า
ครับครับ ครับ อ่าอ่า ครับ อืมครับผม
นะคะ เดี๋ยว
เสริมความรู้
ครั้งนี้ครั้งนี้แนะนำแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้นะคะเอามาอืมนะคะ
ครับ ตามไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเยอะผมก็หยิบฮะ
เอามาเป็นซีรีส์เอามาเป็นซีรีส์เดียวกันจะดีกว่านะคะ
คือเพราะว่าที่ร้านอาจารย์มีหินหลายร้อยชนิดฮะหยิบอะไรมาก็ตอบได้ฮะ
ใช่นะคะคืออันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวแนะนำก่อน้ว่ามี
โอ
rhodochrosite apatite นะคะแล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นหินที่ชื่อว่าขนกระต่ายแดง
อ่าครับผม ฮะ
นะคะ
อ่า
อ่า
ครับผม
นะคะ rabbit hair นะคะแล้วก็ moonstone และก็ยังมีเอ่อ
และปิดแฮร์ ครับผม
blue lace agate นะคะอ่านะคะมีหินห้าชนิด
ครับผม คือเป็นเราฮะจำได้สักสิบอย่างก็ถือว่าเก่งแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ
นะคะ นะคะ อ่ะคือพอดีอาจารย์มีตระกูลเบญจะเนี่ยนะคะคือมีหินห้าชนิดเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีชนิดอื่นด้วยเดี๋ยวมาแนะนำกันทีเดียวดีกว่าจะได้จำได้นะคะอืมนะคะ
ครับ อ่าชัดเจนครับคุณผู้ชมนะ
แต่ถ้าสร้อยคอนี่นะคะ
อ่ะ ครับ
ตอนนี้มีเป็นร้อยแบบเลยนะคะไม่ซ้ำกัน
อืมอืม ค่อยๆทยอยเนาะ
หินไม่ซ้ำใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ่อไปชมที่ร้านก็ได้นะ
ครับ
บอกว่ามาจากรายการมั่งมีศรีสุขนะคะหรือจะโทรไปก่อนก็ได้ส่งรูปให้ดูทางไลน์กันก็ได้นะคะอืม
ครับ อืม ครับผม เออนะน่าสนใจนะ
เดี๋ยวนี้มีทุกรูปแบบขอให้ติดต่อเข้ามาเถอะนะคะอืม
ครับ อ่านะครับบอกจากรายการจะได้ราคาพิเศษเนาะ walk in ไปที่ร้านก็จะดีนะผมว่านะไปเลือกคุณผู้ชมเนาะบางทีได้เจอตัวอาจารย์ด้วยจะได้เช็คดวงให้ด้วยคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนะคะ อืมนะคะ
นะครับผมอ่ะช่วงนี้ฟ้าฝนฮะอาจารย์ตกบ่อยเลย
อ่านะคะ
อาจารย์เตือนสตินิดนึงครับช่วงนี้
เตือนสติในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะว่าต้องมีสติเยอะๆค่ะและอีกอย่างหนึ่งเป็นเคล็ดความรู้นะคะในการขับรถเนี่ยนะ
อ่า ครับ คือ
ให้ใช้อเมทิสเป็นแท่งไปวางไว้ที่หน้ารถนะคะ
อ๋อครับผม
จะได้มีสติปลอดภัยและที่สำคัญก็คือหาที่จอดรถให้ได้ด้วย
อืม อ่า
จะได้ไม่ไปแย่งกับใครเขานะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านค่ะ
อ่า ชัดเจนครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องลากอยก่อน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โห